สบายดีทุกคนสบายดีและสวัสดีนะครับห้าเนาะไมมแก่งจ้านี่นี่ดินี่นี่เอาแล้วไหมฮะเดนี่แมงตัวนี้ก็ได้นแมงใหญ่มากมาก ฮะน้อไม่แกงเด้อมันนี่เด้อเก่งเห็ดอันบดเด้อพี่น้องเห็ดบดดูเห็ดหนังฟ้าแน่เลยว่าเห็ดขาวเดบดเห็ดบดดีตัวนะเห็นไรเออออออดีตัวดีเพิ่มเออ อันไม่ตันิกะนอไปแม่แบบนอนอ,นอใน,นอันนีาตายนอที่ได้น,นี่นี่เรากันยันเอาหนะพุ่นเอาแล้วนี่นอ่ะนี่คือมีเอานี่นี่อโอ้ยเจ้าใสตาบ่อยากดีปะได้แล้วเดี๋ยวป่าที่เท่า ตาพุนุ่มเลยตาพุเทเา่าได้ห้ากินตาพุนุมนะฮะเท่าแล้วครับป่ะเอาไปก่อผุ่นกันเลยโอ้โหมมเดงไข่มันมะตีนมันเลยตากัโมเดงไข่ครบ แ้ากะมัแดงไทย่บข no yeah, no ่อยโดดมันแดงไท่กินดอกกระเจียวหนึ่งดอกใช่ยูเหินนดจ้ยูเหินนด่หนึ่งดอกกระเจียวดอกห่านดอกห่านดอกกระเจียวดอกกระจวอ้านามอยามนี่ใช่ปะยามนี่นะค่เมืองันกุทรงการต่าีสินดาไไม่ม ไปหา่คุ่นอีกป้ายฮ้โนมัยโนมันได้อยู่ได้อยู่ก็เอาเลยก็เอาเลยเออเห็นดูแต่เต่าเข้าเบิ้งเจ้าเกาะเอานมายต้นกบบุ้งบุ้งสุงแล้วก็นี่เฮ่อมันเฮ็นไรเอกใหญ่สิ่งขอบคุณที่ cái đai Ông tôi nhây nhây nè Ơ dùm hiệu bà leo นี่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 ตาเตามันใช่ดีดีดีดออเออ,อมีพ่อไหมเด็กอาโตได้แกงหนึ่งยูหาอ,อยู่เพือน เอาโนมาเพิ่มพ่นก่อนอาเจก็บอกว่าเอาโนอันนี้ด้วย เหลอข้าใหญ่แถดิเจเออชาตรงพี่ย,ย้ำเอาไปพุ่นทอยกลนเอาไปพุ่นชาตทั้งข้างมันอ้ยอโอโอย ด้วยัด้วยด้วยแก okay, ทำเหล็กชิ้นหนึ่งก้ายามนี้มันเป็นยามอึดหิว <c oughs> แนวหลาสุด <c oughs> oh, ออนเฮ้าเอร์ยามปดติวแห้งอ่อนเฮ้านี่นั่นทางซ้างกันนะเ๋ยวไ,ไปโรดเออ เไปต้มหม้อแล้วรอถาดจะสุกขั้นตนแกงแล้วจ้าปรอกตัวเองเชื่อข้าเบิดจ้าหอมบันนี้จะเปรอะวันนี้ะเสข้าเบิด เขาเบิกกระตองเอานะจ๊ะตำบเบลึกขาเบิกกระตั้มไม่ได้